แล้วพ่อมันไม่อยู่
ก็ชุดนั้นแล้ว
โอ้โห หลายที่กูที่เมื่อวาน มันขึ้นน้ำประตูมัน
ที่หน้าประตูมาพรุ่งนี้เดี๋ยวเปิด
วันนั้นเขาหลุก
ก็ลงวัน
ว่าขึ้นไม่อยู่ขึ้นไม่หน้าวัด
ตะเพียนล้วนๆครับ แสงมันจ้าครับ ตัวนึง โอเคครับท่านผู้ชมครับยิงก่อนดีกว่าครับ ทีเดียวสองตัวคุ้มอยู่ครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวลุ้นต่อไปครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ปลาก็พอมียิงครับผม
เบื่อทั้ง มานี่รถยก อยู่ที่นี่เลย
โอเคอยู่ครับผม มันลอยพอดีเลย วันนี้ไม่ลอยครับผม เงียบเงียบมาก ไม่มีตัวเลยครับมีแต่ปลาตัวเล็กๆวันลอยนิดหนึ่งครับผมลอยช่วงเช้าหน่อย นี่ก็มีลอยครับตัวเล็กลอยเยอะแล้ว นี่ มีตัวใหญ่ลอยปะปนมาด้วยครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูว่าจะมีตัวลอยอีกป่ะครับ โอเคครับ
ลำตะไคร้ไม่เคยทวงมันมึง
เราคนเดียวขึ้นก็สบาย
สายก็ ลงหมดแล้วครับปลา
โอ้
เมื่อเช้าพอมีตัวครับผมปลาตะเพียน
กลางยืนทางขาด
พอสายมานี่ลงหมดแล้วครับเนี่ย
กลางยืนเก่งนี่จะไปยืนกลางเลยยืนทางขา ยืนทางขาก็ทางคนเก่งไม่ค่อยเบียด ไปยืนขาฟ้า ยืนทางขาลงพ่อเลย
ครับ พอกินอยู่ครับผม ก็เหมือนกันไม่มีเวลาทำ นี่ครับ ก็พอได้กินอยู่ครับแค่ได้กินครับโอเคครับไม่ได้ซีเรียสครับผม นี่ ร้อยไม่เยอะครับ มีแต่ปลาเล็กครับโอเคครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ปลาเขาอ่ะ
เขา
โอ้โหสายสวยครับท่านผู้ชมครับตัวงามเลยครับผม
ไม่มีลูก
เขายิงเมื่อกี้ครับนู่นยิงประมาณนู่นครับ
หลายโลครับ
ชั่วเลยครับนี่
หักหลังมันหน่อยก็ยังดีนะ
สวยเลย
เกือบแล้ว
เนี่ยเกือบเผินไป
โอ้โหอ๋อ
เขา
โดนตรงนี้แข็งอยู่ตรงช่วงกระดูกด้วย
สั้นในนี่
ของเฟซบอกลอยเต็มคลองได้ให้มาบาทเลย
โอ้โห สวยเลยครับท่านผู้ชม
บอกยิงผิดไป3 ตัว
บอกยิงเฟซไปบาทเลย ให้มาเต็มเลย
<laughs> นี่ครับท่านผู้ชมครับ งามแท้ครับ
งามเลยบอกสู้ลอยเต็มคลองเร็วไอ้ทุนไม่ไหนทุนเหรอโทรตามไอ้ทุนนี่
นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> ทูนไปไหนก็ไม่รู้
ทุนไหน
ตะลอนเลยนะ
ส่งลูกคนอบต.
นี่ครับ
เดี๋ยวมา ลองลงไปสิ
สายแล้วครับท่านผู้ชมไม่ค่อยมี
เรื่องไปไหน ไม่กินเลย
นี่ครับ
นี่คาราบาวกะเพราสุดยอดเลย
มีแต่ปลาเล็กกับปลาเล็กปลาใหญ่ไม่ค่อยขึ้นนะวันนี้ เช้า นี่โอ้ยสวยสวยสวย
ติดไข่มันติดไข่มาเยอะติดไข่มันวางไข่บาน
โอเคครับท่านผู้ชมครับ
300 หัว
เงี้ยงเดียวด้วยดีมันทะลุมันไว้กันนะ
บอกร้อยเต็มคลองเลยบอกมาเร็วๆ
โอกาสหลุดสูงดีโดนตรงข้างบนนั้นว่าแข็งอยู่นะ
กะเพราโอ้โห
โอเคครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตัวโอเคครับอยู่ๆก็โผล่แพลบมาเลยครับโอ้โหตกใจหมดเลย นี่หันปืนแทบไม่ทันยิงตามหลังครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวเป็นโลกว่าได้ครับ เดี๋ยวดึงขึ้น มาดึง นี่ นี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูครับ มันน่าจะได้โลกว่า ยี่สก
ที่สุก ไม่ใช่นนจันทร์นนจันทร์สบายจันทร์
นะ โห จ้องจ้องปลาเล็กมันขึ้นมาบลืบมาเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชม
แสดงว่าไม่น็อก
นี่ครับ ตัวโลกว่าได้ครับเนี่ยฮะ โอเคครับ พอได้กินครับผม ปลามันขึ้นช่วงเช้าครับมันลอยช่วงเช้าหน่อยเดียวแล้วก็ไม่มีแล้วเข้าป่าแล้วก็ลง ไม่ยอมลอยเลย ลอยแค่ช่วง6 โมงกว่าๆครับ ยิงได้แค่นี้ครับผม พอได้กินอยู่ครับผม โอเคครับ